อืม ตื่นได้แล้วเด็กๆ พ่อทำอาหารเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวมันก็เย็นก่อนหรอกรีบตื่นได้แล้ว
อ่าพี่ตื่นช้าน่ะหนูหิวแล้วนะ
ตื่นช้าอะไรกันล่ะไอ้น้องบ้า พี่กำลังออกไปเนี่ยแป๊บนึง
เออ <laughs> วันนี้พ่อมีอะไรจะบอกด้วยล่ะ วันนี้พ่อใส่ไข่ดาวด้วยนะ
ว้าว แบบนี้บ้านเราก็รวยแล้วสินะ
ถ้านั้นพรุ่งนี้หนูขอกินไก่ทอดได้ไหมคะ
อ่า โอ้ย รอไอ้ซอลีนมันถูกหวยก่อนละกันนะ <laughs>
เอ้า พ่อ โดนผมได้ไงอ่ะ
อืม วันนี้ก็เหนื่อยเหมือนเดิมนะลูก ช่วยพ่อทำงานหน่อยละกัน
อ่าเหมือนเดิมแหละพ่อ ฉะนั้น สักวันหนึ่ง วันนี้ที่ผมโตแล้ว ผมจะหาเงินเยอะๆแล้วมาเลี้ยงครอบครัวพวกเรา
ฮะหนูรู้สึกผิดเลยหนูไม่สบายอยู่ด้วยอ่ะหนูขอโทษนะที่หนูเป็นภาระ
ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องเก่งไปซะทุกอย่าง แถมลูกก็ไม่สบายอยู่ด้วย รอหายดีเมื่อไหร่ก็มาค่อยช่วยพ่อทำงานแล้วกันนะ
โถพ่อ มาทำเป็นเท่ยังพูดผิดอยู่เลยนะ อ้าว เอาละ อืม สุดท้ายแล้ว เรื่องทุกอย่าง มันก็จบที่ผมทำมันผิดพลาดหมดซะทุกอย่าง ถ้าผมไม่ทำให้มันเกิดเรื่องเหตุการณ์ในตอนนั้นก็ ก็ดีนะ เออ ซอลิน ระวัง โอ้ย พ่อ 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 พ่อ
ในญาติคนไข้ใช่ไหมคะ
ครับอ่าพ่อผมเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
เอ่ออาการหนักแต่ตอนนี้ยังพ้นขีดอันตรายเบื้องต้นแล้วค่ะคนไข้ยังไม่รู้สึกตัวต้องดูอาการต่ออาจใช้เวลานานค่ะ
อ่านานแค่ไหนเหรอครับ
บอกไม่ได้เลยค่ะอาจเป็นสัปดาห์หรือมากกว่านั้นค่ะ
อืม แล้วค่ารักษาล่ะครับ
ค่อนข้างสูงเพราะต้องดูแลต่อเนื่องค่ะ
คือผมยังเป็นแค่เด็ก ผมหาเงินไม่ทันหรอกครับ
โรงพยาบาลมีขั้นตอนช่วยเหลือบางส่วนได้แต่ต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ดีค่ะ
ถ้านั้นผมขอเวลาอยู่กับพ่อหน่อยนะครับ
ได้แต่อยู่ได้ไม่นานนะ
โอเคครับ สุดท้ายพอได้เวลาไม่นาน พอน้องรู้ น้องก็เริ่มทรุดตัวลงหนักขึ้น จนต้องเข้าโรงพยาบาลไปอีกคน <laughs> ทำไม ทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับพวกฉันด้วย ไม่เห็นเข้าใจเลย ทั้งที่พวกเราก็อยู่แบบปกติแท้ๆ จะไปหาเงินมาจากไหน ใช้เวลาแทบตายสุดท้ายก็หาเงินเท่านั้นไม่ได้ เราจะให้หามาจากไหนกันนะ ไม่เห็นเข้าใจเลย ทำไม ทำไมเรื่องแบบนี้มันต้องมาเกิดขึ้นกับพวกเราด้วย ทำไมอะ
คงมีปัญหาเรื่องเงินอยู่สินะเจ้าหนูน้อย เอาเป็นว่าลองอ่านกฎง่ายๆของพวกนี้ แล้วก็ลองตัดสินใจดูเองแล้วกันว่า จะเข้าร่วมหรือเปล่านะ ก็แล้วแต่เธอเลยนะ